เอราวัณ การ์นิเยร์อาวุธลับช้างศึก U23 หลังจากที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีประเดิมนัดแรกเอาชนะทีมชาติอิรักไป 2-0 ในศึกฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ 2024 เพื่อคัดทีมไปลุยโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศส และหนึ่งผู้เล่นของทีมชาติไทยที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือเอราวัณ การ์นิเยร์ ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับเอราวัณ การ์นิเยร์ เอราวัณเกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคมปี 2006 ที่ประเทศฝรั่งเศสปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 18 ปี มีส่วนสูง 180 เซนติเมตร ซึ่งเอราวัณเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส โดยมีคุณแม่เป็นชาวไทยส่วนคุณพ่อเป็นชาวฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าตัวสังกัดสโมสรชื่อดังของฝรั่งเศสอย่างโอลิมปิกลียง โดยลงเล่นให้กับทีมตั้งแต่ชุด U17 U19 และบางครั้งก็ถูกดันขึ้นมาเล่นในชุด U21 อีกด้วย อีกทั้งยังเคยถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนมาแล้ว โดยเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหลังแบ็กซ้ายแบ็กขวารวมถึงปีกขวาอีกด้วย ด้วยทักษะที่เลี้ยงบอลกับเท้าได้ดีรวมทั้งมีความเร็ว สามารถเลี้ยงกินตัวคู่แข่งได้ดีทำให้ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวถูกขยับขึ้นมาเล่นเป็นผู้เล่นเกมรุกอย่างเต็มตัว และเป็นตัวหลักของทีมเยาวชน โดยในฤดูกาลนี้ลงเล่นทุกรายการไปแล้ว 21 นัดยิงได้ 6 ประตู และในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวมีชื่อถูกเรียกติดมาซ้อมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี แต่ในครั้งนั้นเจ้าตัวไม่สามารถเดินทางมาร่วมฝึกซ้อมได้จนล่าสุดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในศึกฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ 2024 เพื่อคัดเลือกทีมไปลุยโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส ภายใต้การคุมทัพของโค้ชหละอิสระศรีทะโล ต้องเจอกับปัญหาไม่สามารถเรียกผู้เล่นตามที่ต้องการได้ เนื่องจากทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์ทำให้หลายสโมสรไม่ปล่อยตัวผู้เล่นตัวหลักทำให้มีชื่อของเอราวัณ การ์นิเยร์เข้ามา ซึ่งต้องแบกอายุรุ่นพี่กว่า 5 ปี อีกทั้งยังมีปัญหาในเรื่องการสื่อสาร โดยเจ้าตัวไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ และพูดภาษาอังกฤษได้เพียงนิดเดียว แต่เจ้าตัวก็สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว และได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงในนัดแรก พบกับทีมชาติอิรักที่เตรียมทีมกันมาอย่างดี และขนผู้เล่นที่ค้าแข้งในยุโรปมาถึง 5 คน และเอราวัณก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ตลอด 90 นาทีเจ้าตัวผ่านบอลไป 32 ครั้ง แบ่งเป็นบอลยาว 3 ครั้งและบอลสั้น 29 ครั้ง โดยผ่านบอลสำเร็จคิดเป็น 70% ดวลตัวต่อตัวเอาชนะคู่แข่ง 9 ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 4 ครั้ง เรียกฟาวล์ได้ 4 ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญได้ 2 ครั้ง และจัดไป 1 แอสซิสต์ในนาทีที่ 26 คอร์สบอลให้กับวาริชชูทองยิงนำ1-0 จบเกมทีมชาติไทยเก็บ 3 แต้มสำคัญ สามารถเอาชนะทีมชาติอิรักไปได้ 2-0 ซึ่งหลังจบเกมสโมสรโอลิมปิกลียงต้นสังกัดของเอราวัณได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับเจ้าตัวที่ประเดิมนัดแรกให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ผ่านแอคเคาท์ทวิตเตอร์ของสโมสร และในนัดถัดไปทีมชาติไทยจะต้องพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในวันที่ 19 เมษายน และพบกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันที่ 22 เมษายน ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ